สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนที่นางฟ้าจะออกไปช้อปปิ้งแล้วก็ทานข้าวเย็นนะคะ มี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันละมุนอีกแล้ว เมื่อเช้าฟินแล้ว วันนี้มาดับ <coughs> ค่ำนี้มา dark dark บ้าง ชื่อ topic คือ ใครกำลังเสียใจเพราะคุณ พลังงานความเศร้าๆ เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดของใครบางคนส่งให้นางฟ้า แล้วก็ให้สื่อสารผ่าน sense และจิตวิญญาณให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ผ่านไพ่ทาโร่วันนี้ขอใช้ไพ่ Major Arcana นะคะ มี ยี่สิบเอ็ด ใบ เป็นไพ่ใหญ่หมดเลย ขอพลังงาน ห้า ใบนะคะ กับคนที่กำลังเสียใจเพราะคุณ เรามาดูซิเขามาฟ้องนางฟ้าว่าอะไร นางฟ้านางฟ้า เอฟ ซี นางฟ้า เจ้าชู้ ทิ้งเขาหรือเปล่า เรามาดู ขอพลังงาน ห้า ใบนะคะ ใครกำลังเสียใจเพราะคุณเสียใจเรื่องอะไร เลขหนึ่ง เลขแปด เลขสิบเอ็ด เลขสิบสอง เลขยี่สิบ คุณกับเขาอาจจะมีวันเดือนปีเกิดปีพศเลขหนึ่ง เลขแปด สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ยี่สิบ นะคะ คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมาเนิ่นนานกาเล หนึ่งปี หนึ่งเดือน หนึ่งชั่วโมง หนึ่งวันไปจนถึง ยี่สิบ ปี บางคนก็ ยี่สิบ ปีไปเลยแหละ รู้จักตั้งแต่เด็กยันแก่เลย เรามาดูว่าใครกำลังเสียใจเพราะคุณอยู่ณจุดจุดนี้นะตอนนี้นะคะ Major หมดเลยนะเธอ Devil Magician Temperance Wheel of Fortune The Lover จะใครล่ะ ก็คนที่รักคุณนั่นแหละ คุณกับเขาอาจจะคบกันมา ยี่สิบ ปีบวกบวกด้วยซ้ำหรือคบกันมานานมาก นั่นแฟน แต่มันเกิดไพ่ Wheel of Fortune ออกมาแปลว่าจบกันมาแล้วหรือเปล่า ทะเลาะกันเม้งกันงอนกันหรือเปล่า ไม่คุยกันแล้วหรือเปล่า ราศีที่ตรงกับทิป เอ่อ คลิปนี้นะคะ ราศีมังกร ราศีกุม ราศีธนูนะคะ แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ Wheel of Fortune ดิน ราศีกันได้ เขาอยากบอกว่า ที่แล้วมา เธอไม่เคยดูแลหัวใจ ที่แล้วมา เธอไม่มองว่าใครทุกข์ใจ มีราศีธนู เมถุน คนเกิดเดือนมกรากุมภาพันธ์ ธันวาคม มิถุนายนนะคะ อยากบอกว่าเสียใจจังเลย ในวันที่เราต้องทะเลาะกัน เขาไม่อยากทะเลาะกับคุณเลย ที่รัก พี่ทำอะไรผิดนะ ทำไมต้องงอนพี่ งอนตลอดเวลาเลย งอนเป็นปลาทูนึ่งแม่กองเลยเนี่ย เดี๋ยวจับทอดซะเลย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ภายใต้ความงอนนะคะ Manifest ง้อหาคุณเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าความเป็นคุณเป็นที่รักของเขาอะ แล้วจะงอนเขาเพื่ออะไร ตอนนี้นางฟ้ามองว่าคุณกำลังทำตัวเหินห่างหมางเมินเขา เหินห่างหมางเมินไปไหนก็ไม่รู้ จะออกเดินทางไปไหนก็ไม่รู้ เพราะว่ามันมีไพ่แบบว่า The Magician กับ Devil เขาส่อง เขาซอมเบิ่ง เขาคิดถึงคุณ ความเป็นที่รัก สุดที่รักของเขาอะ อย่าแบบงอนกันเลย ดีกันนะ ง้อทางไลน์ไม่ได้ก็ต้องง้อทางใจ ง้อทางความรู้สึก คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องหรือเปล่า เพราะว่ามันมีไพ่แบบว่านะ ไพ่น่ารัก ไพ่ง้อ ไพ่ตื้อ ไพ่มอง ไพ่แบบว่าทวินน่ะ ความเป็น Magician พ่อมดจิตใจดีบวก Devil มังกรเนี่ย เขาอยากบอกว่า ราศีกุม ราศีมังกร เขาอยากบอกว่า วันนี้คุณอาจจะไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงหึงหวงห่วงคุณ เขาอาจจะแบบจู้จี้จุกจิกแบบคอยหึงคอยหวงคอยจี้นั่นจี้นี่คุณ แล้วคุณก็อาจจะรำคาญนะคะ เมื่อเกิดความรำคาญใช่ป่ะ มันก็แบบเกิดการห่างกัน คุณอาจจะแบบเธอห่างกันสักพักนะ เธอจะหึงอะไรนักหนา เราก็ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำนู่นนี่นั่นน่ะ เราก็มีแบบเช็คเรตติ้งบ้าง แต่เขาก็เหมือนแบบไม่โอเคอ่ะ อาจจะแบบหึงคุณในโซเชียล หึงเพื่อนคุณ หึง เอฟ ซี คุณที่เข้ามาจิจ๊ะจอแจวอแววุ่นวายขายปลาช่อน เขาก็เลยแบบว่าทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ใช่ค่ะ พลังงานที่แบบ คนคนนี้ราศีกุม ราศีมังกร ราศีธนู ราศีเมถุน ทำให้คุณอึดอัด คุณก็เลยแบบพักก่อนนะ แบบห่างกันสักพักนึง ไว้เราอารมณ์ดี รู้สึกดี เดี๋ยวเราติดต่อไป เธอไม่ต้องติดต่อมา ภายใต้ความไม่ต้องติดต่อมา อารมณ์ขึ้นเลยอะ หึงจัดเลย หวงจัด เสียใจจัด เขาเสียใจที่แบบทำให้คุณเข้าใจเขาผิด ภายใต้ความเสียใจก็มีความคิดถึงคะนึงหา เพราะอะไร เพราะว่าเขานะคะ ตอนนี้ได้แต่แบบคิดถึงคุณตลอด คิดเรื่องคุณแล้วความเป็นที่รักอะ ยูจะอยู่ยังไง ยูจะกินอะไร ยูเป็นอะไร ยูจะแบบมีความสุขไหม ยูจะเดินซุ่มซ่ามไหม คิดสละตะเลย แล้วจะมีใครมาชอบมาจีบยูไหม ความ The Lover The Lover ใบนี้นะ แบบผู้หญิงผู้ชายจับมือกันภายใต้แสงจันทร์ คุณกับเขาอาจจะผูกพันกัน แล้วก็รักกันมากๆ ก็อย่างที่บอกอะ รู้จักกันมาหนึ่งปีไปจนถึงยี่สิบปีเลยด้วยซ้ำนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันอังคารวันเสาร์อาทิตย์พุธได้นะคะ ความรู้สึก ความผูกพันที่เขารักคุณมากๆ หวงคุณมากๆ หึงคุณมากๆ อารมณ์เขาสวิงมากๆ เขาได้แต่แบบว่า ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และกงล้อของโชคชะตา ให้คุณหายงอนสักทีได้ไหม มันมีไพ่ Wheel of Fortune ออกมา เขากำลังคิดวิธีง้อคุณอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะง้อคุณสำเร็จไหมนะคะ ตอนนี้คุณแบบไม่อะ ยังไม่มีอารมณ์ให้ง้อ ปิดไลน์ ปิดมือถือบล็อก ขอบล็อก สองสามวันแล้วกัน ใจจะขาดแล้วครับ ใจจะขาดแล้วค่ะ ติดต่อไม่ได้ หงุดหงิด แถมส่องโซเชียลก็ไม่โพสต์อะไร อารมณ์แบบว่าหงุดหงิดมาก ได้แต่ manifest หาคุณทางจิตวิญญาณว่าแบบ เธอ เราคิดถึงเธอนะ รักเธอนะ เปิดบล็อกสิ ปลดบล็อกสิ เราจะไปหาเธอเลย จะ take action ไปก่อน บางคนหากแม้ว่าเขารู้จักบ้าน รู้จักคอนโด รู้จักตอกซอกซอย รู้จักป้าข้างบ้านใดๆคุณ เขาอยากจะไปแบบว่าหาคุณเลยนะคะ พลังงานคือ คนคนนี้อยากง้อคุณมากๆ แล้วอยากบอกให้คุณรู้ว่า ถ้าต้องจบกันไม่โอเคนะ เรื่องเท่านี้เอง เรื่องแค่หึงหวงเอง อารมณ์ประมาณว่ามีคนแบบว่าทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอึดอัดใจ เพราะเขาหึงหวง เขาไม่เข้าใจคุณ เขาแบบว่าริดรอนพื้นที่ส่วนตัวของคุณ แล้วมันทำให้คุณตัดสัมพันธ์ งอนไม่พูดกับเขา ไม่อยากคุยกับเขา เหม็นขี้หน้าเขา อย่ามาให้เห็นหน้านะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ดี <laughs> เขาก็แบบ โอ้ยเนาะ ก็เป็นจังซี่ล่ะ เอฟ ซี ของอีหล่า เป็นจังซี่ล่ะ คุณผู้ฟังก็ขี้ดื้อ แบบประมาณว่าเอาแต่ใจใส่เขา ส่วนเขาก็ยอมไง เพราะว่ารักอะ ก็รอ รอว่าเมื่อไหร่คุณจะแบบว่าปลดบล็อกหัวใจ แต่ตอนเนี้ย สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือสื่อสารผ่านจิตวิญญาณไปเลย นั่งสมาธิสวดมนต์ เดินจงกรมแล้ว ได้โปรดเถอะ แบบให้รู้ว่าพี่อะอยากเจอน้องมากๆเลย อยากมาหามากๆเลย หายงอนนะคนดี จะทำทุกวิธีเลย ให้เธอหายงอนแล้ว จะไม่เอาแต่ใจ จะไม่แบบว่าหึงหวงห่วงจะลดละ จะไม่แบบเยอะกับคุณ เขานะคะ โอ้โห อารมณ์สวิงมากตอนนี้แบบหงุดหงิดหนหวย แต่ก็ต้องข่มใจ เพราะว่ารอให้คุณใจร่มๆ แล้วเขาจะได้แบบว่าพร้อมสวบ พร้อมอธิบาย พร้อมขอโอกาสคุณ เพราะตอนนี้คุณกำลังทำให้เขาเสียใจ หงุดหงิดฟุ้งซ่านคลั่ง คลุ้มคลั่งมากๆเลย เพราะว่าคุณแบบว่าไม่สนใจเขานะคะ ไปต่อกับพลังงานอีกห้าใบนะคะ ดูซิ ใครกำลังเสียใจเพราะคุณราศีธนู ราศีเมถุน ราศีกุม นะคะ ราศีมังกรออกมาชัดราศีกันด้วย ขอพลังงานต่อไปห้าใบค่ะ ใครกำลัง เสียใจหนักมากเลยตอนนี้ เพราะว่าคุณน่ะไม่สนใจเขา ดูซิ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขเก้า เลขสาม เลขห้า เลขสี่ เลขยี่สิบเอ็ดนะคะ เก้า สาม ห้า สี่ ยี่สิบเอ็ด อ๋อ The High Priestess The World The Star The Sun โอ้โห คุณแบบที่สุดน่ะ คือแบบว่า คุณเป็นทุกสิ่งในชีวิตเขาอะ แล้วดูไพ่แบบ The Tower ออกมา คุณเป็นทุกสิ่งเลยในชีวิตเขา เป็นว่าที่แฟน ว่าที่คนรัก ว่าที่แก้วตาดวงใจ ว่าที่พลังงานบวก เป็น The Star คุณอาจจะมีชื่อเสียง คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติคนทางไกล แล้วการง้อครั้งนี้มันยากมาก มันทำให้เขาเจ็บปวดเลยต้องส่อง ต้องซำเบิ่ง ต้อง manifest หาคุณ คุณอาจจะดีลกับชาวทางไกล คนละจังหวัด คนละทวีป คนละประเทศ หรือคนละศาสนาเลยก็ได้นะคะ คุณคือความสุขของเขาจะให้มาพังแบบนี้จบแบบนี้เพียงเพราะอารมณ์ขี้หึงขี้หวงของเขาที่แบบว่าก็มันไกลกันแล้วคุณก็สวยมากน่ารักมากหล่อมากดูดีมากจะไม่ให้ห่วงได้ยังไง คนทั้งคนเลยนะคนทั้งคนคือแบบคุณคือคนทั้งคนที่เขารักนะคุณคือความสุขคุณคือแสงตะวันแสงเดือนแสงดาวดูสิ The Star The Sun The World โอ้ High Priestess อยู่ที่คุณหมดเลยอะ จะให้เขาไม่เสียใจได้ยังไงถ้าหากว่าเขาต้องสูญเสียคุณไปไพ่ The Tower ออกมาทำไมนางฟ้าครับผมไม่อยากจบ <laughs> ประมาณว่าแบบไม่จบนะไม่เลิกในหัวเขาตอนนี้ไม่เลิกไม่ยอมไม่ได้ไม่ให้ใครไม่อยากยุ่งอารมณ์แบบ โอ้โห Devil บวก Tower เธอ แต่มันมี Wheel of Fortune ออกมาช่วยเขาไงเขาต้องสงบคุณกับเขาอาจจะมีตัวอักษรตัว B ตัว J ตัว Q ตัว R ตัว P ตัว T ตัว N นะคะแล้วก็ตัว M ตัว O นะคะความรู้สึกของเขาตอนนี้คือ ไม่ได้อะเสียคุณไปไม่ได้เลยใจสลายใจจะแบบขาดอะแค่คุณเงียบคุณบล็อกคุณไม่คุยด้วย สองสาม วันหรือสามชั่วโมงเนี่ย อึดอัดน่าดูเลยอะอยากจะข้ามน้ำข้ามฟ้าข้ามประเทศอยากจะนั่งเครื่องมาหาแล้วอะแต่ด้วยภาระหน้าที่การงานใดๆก็แล้วแต่ ได้แต่บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลว่าได้โปรดให้คุณเห็นคุณงามความดีเห็นความรักเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า หึงหวงคุณรักคุณแล้วคอยแบบสั่งคอยแบบว่าอย่านู่นอย่านี่อย่านั่นนะคุณผู้ฟังก็แบบอ๋อเยอะอะคุณผู้ฟังมองว่าเขาเยอะแต่เขาอะก็มองคุณเยอะเยอะด้านไหนคุณดูดีคุณสวยคุณแบบว่ามีออร่า ความเป็น The Sun ของคุณนะคะคุณอาจจะเกิดวันอาทิตย์ราศีธนูได้ด้วยราศีกุมนะคะแล้วก็มีธาตุน้ำบอกว่าความเป็น The Sun The Star บวกราชินีพระจันทร์น่ะหาสิ่งไหนมาเทียบเปรียบแม่นวลน้องไม่ได้อีกแล้วแล้วพี่จักต้องแบบจะต้องปล่อยมือเป็นไปไม่ได้เขาจะไม่ยอมสูญเสียกับคุณไปตอนนี้คุณกำลังทำให้เขาเสียใจเหมือนแบบว่า เขาได้กลิ่นดราม่าตุ่ๆว่าคุณจะปล่อยมือจะทิ้งเขาหรอเขาต้องแบบว่าทำยังไงอะแต่แบบก็ได้แต่แบบคิดว่าเขาก็เป็นคนดีดีพอรักคุณมากอย่าทิ้งเขาเลยนะอย่าปล่อยมือเขาเลยนะ ความรักที่เขามีให้คุณ The Lover ค่ะ The The Lover ที่มันแบบ หน้าของเขาเนี่ยความรู้สึกของเขาหัวใจเขาตอนเนี้ยมันมีคุณแบบฝังอยู่แล้วจะให้เอาคุณออกจากหัวยังไงถ้ามันต้องจบกันแบบ Tower แบบเนี้ยไม่ได้ไม่ได้หาวิธีมูแล้วในบ้านมีพระองค์ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนั่งสมาธิมูแล้ว อ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเห็นใจ ให้คุณเข้าใจว่าความรัก ความห่วงใย ความเสน่หา ความหึง ความหวง ความกัก ความแบบว่าใดๆที่ห้ามคุณน่ะ มันคือออกมาจากหัวใจของคนคนหนึ่งที่รัก หวงแหนเสน่หาคุณ เพราะฉะนั้นได้โปรดเข้าใจเขาเถอะ อย่าทิ้งเขาเลยนะ ความรู้สึกคือแบบเจ็บจังเลยอะ กินไม่ได้นอนไม่หลับอะ โอ๊ย หิวก็หิว แต่ว่าก็ไม่อยากกิน ไม่มีอารมณ์จะกิน เพราะว่ารอให้คุณปลดบล็อก รอให้คุณรับสาย รอให้คุณไลน์กลับ ความเงียบของคุณนะคะ กำลังทำให้คนคนหนึ่งเสียใจมากๆ กำลังทำให้คนคนหนึ่งใจสลาย นั่งส่อง นั่งซำเบิ่งคุณอยู่อะ นั่งเฝ้าโทรศัพท์เลยอะ สามนาทีก็มองที บางทีก็มองทุกห้านาทีว่าแบบ อุ๊ย เมื่อไหร่จะมีสายคุณโทรเข้ามาบ้าง เมื่อไหร่จะมีไลน์คุณเด้งบ้าง ตอนนี้อารมณ์สวิงแบบจะทำยังไงดีอะ บอกใครไม่ได้อะ ว่าแบบรู้สึกกับคุณขนาดเนี้ย ดีฟกับคุณขนาดเนี้ย ห่วงกังวลอยากให้คุณรู้ว่ามีคนคนหนึ่งกำลังรอคุณแล้วก็เสียใจมากๆที่คุณเงียบใส่เขา ความเงียบของคุณกำลังฆ่าเขาทั้งเป็น ไกลก็ไกล มาหาก็ไม่ได้ แล้วจะให้ทำยังไงอะ จะแหวกม่านประเพณี แหวกโทรศัพท์เข้าไปเป็นลิ้นชักโดเรมอนก็ไม่ได้ <laughs> ประมาณว่าแบบ ประมาณว่าแบบเยอะกับคุณมากๆ คุณผู้ฟังก็แบบนางฟ้า ก็เขาเยอะอะ ต้องดัดนิสัยเขาบ้าง ตอนนี้ความเงียบของคุณกำลังฆ่าเขา ให้เขาเจ็บปวดเสียใจทุกข์ใจที่ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกที่มีข้างในของคุณ และด้วยความแพรวๆราวตากผ้า ความมีชื่อเสียง ความเลอค่าของคุณน่ะ โถ ใครก็อยากแบบจีบ The Sun ใครก็อยากได้ The Star มาไว้ในห้วงลึกของหัวใจ แถมยังแบบว่าเก่งด้วย การงานการเงิน ตอนนี้นะคะ เขาได้แต่เงียบ จุก เจ็บ รู้สึกเหมือนโดนอะไรทิ่มอยู่ตรงกลางหัวใจ เจ็บปวด รู้สึกแบบว่าจะเอาความรู้สึกตรงนี้ออกยังไง จะตื้อคุณยังไง เอ๊ะ หรือจะนั่งเครื่องมาหา หรือจะขับรถไปหา หรือว่าไปเคลียร์กันตัวเป็นๆเลย หากแม้ว่ารอคุณตอบโต้ทางโซเชียลยังไม่ได้เรื่องไม่ได้การแล้ว ไปดักรอเลยดีกว่า <laughs> อารมณ์สวิงมากอะคนเนี้ย ตอนนี้คนที่คุณกำลังทำให้เขาเสียใจ กำลังคลั่ง กำลังจะเป็นบ้าหงุดหงิด ฟุ้งซ่าน เพราะว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไป เขามองว่าคุณคือคนที่เขาไม่ได้หาง่ายๆบนท้องถนน เขาไม่ได้หาง่ายๆบนสื่อออนไลน์ คุณสวยเป๊ะ คุณครบ คุณมีทุกสิ่งอย่างที่เขาปรารถนา คุณคือสิ่งเดียวที่แบบว่าถ้าขาดไปอ่ะ มันจะไม่มีความสุข ไม่มีพลังงานบวก ไม่มี passion ในการใช้ชีวิต แล้วจะขาดคุณได้ยังไง คุณเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวใจ คุณเป็นเหมือนแสงตะวันที่ตื่นมาต้องรับรู้ ตอนนี้ เงียบกันไปบล็อกกันไปเขาไม่ได้ยินข่าวคราวคุณมาหลายวันแล้วหลายชั่วโมงแล้วบางคนอาจจะจบกันไปไม่กี่ชั่วโมงแต่ว่าก็ยังแบบว่า ฟุ้งซ่านแล้วอะคลุ้มคลั่งแล้วอะจะทำยังไงดีอาละวาดเกรี้ยวกราดคือแบบว่า สตาร์ทรถดีไหมจะไปดีไหมใดๆก็แล้วแต่ ความเงียบความลึกลับความเข้าถึงยากของคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะกำลังฆ่าเขาทั้งเป็นเขาเข้าใจเลยว่าโอ้โหที่ผ่านมาหึงหวงห่วงก็มากแล้วแต่พอคุณเงียบเนี่ยอารมณ์แบบเจ็บจุกจุกตีมือเอามือทุบหน้าอกตัวเองจะทำยังไงกังวลกังวลอยากไปหาอยากไปหาโอ้ my god เยอะมากอะเยอะจริงๆด้วยอะคนเนี้ย <laughs> ประมาณว่าเยอะสมชื่อคุณผู้ฟังถึงได้แบบว่าพยายามที่จะตีตัวออกจากคุณผู้ฟังกลัวอะไรคะ การที่มีคนมาหวงห่วงหึงเราหรือว่ารักเราแคร์เรามากขนาดเนี้ยจะเป็นจะตายคลุ้มคลั่งฟุ้งซ่าน แม้แต่เวลาที่คุณเงียบเขายังจะเป็นบ้าเลยมันยากนะคะคนที่รักเรามากขนาดนี้นะคะ พลังงานวันนี้เบาๆกรุบกริบนะคะคุณผู้ฟังมาขออีกห้าใบสุดท้ายดูซิ แต่มันมี Wheel of Fortune ขึ้นมาแบบบวก The Lover ยังไงคุณสองคนก็ตัดกันไม่ขาดหรอกพิศวาสทางความรู้สึก รักเหลือเกินเสน่หาเหลือเกินดวงยอดดวงใจของเขานะคะเขาจะไม่ยอมหรอก คุณกับเขาอาจจะเกิดในวันเดือนปีวันที่สิบสี่วันที่ยี่สิบสองวันที่สิบหกนะคะวันที่เจ็ดนะคะ เจ็ด สิบหก หก ยี่สิบสอง สิบสี่นี่คือวันเดือนปีเกิดคุณกับเขาดูซิเขาจะเอายังไงต่อ The Hierophant Hangman Chariot เขาจะมา Death The Moon เขาทนส่องไม่ไหวแล้วอะ เขาเจ็บปวดเขาทนส่องทนรอไม่ไหวแล้วอะทำร้ายกันแบบนี้ได้ยังไงอะทำไมถึงได้ใจร้ายแบบเนี้ยพี่จะรอคอมเมนต์รอการตอบโต้จากน้องทางออนไลน์ทางโซเชียลไม่ได้แล้วหัวใจพี่จะระเบิดออกมาแล้วอืมตอนนี้นะคะ สินแตกแล้วค่ะถ้าหากว่าเขากำลังแบบว่านั่งมูอยู่วัดไหนใดๆก็แล้วแต่เขาอยากบอกว่าใจจะสลายแล้วถ้ารออีกวันหนึ่งเข้าวันที่สามวันที่สี่เนี่ยตายค่ะตายอย่างเดียวอะ ตายเพราะว่าตรอมใจตายโอ้โหนอกจากคุณกำลังทำให้เขาเสียใจแล้วคุณกำลังทำให้เขาตรอมใจทุกข์ใจรู้สึกอยู่ไม่เป็นสุขรู้สึกแบบว่าขนลุกขนหัวตั้งยิ่งกว่าโดนผีหลอก <laughs> ความรู้สึกคือคุณตามไปหลอกหลอนเขาทุกอนูทุกการ ใช้ชีวิตของเขาในแต่ละวันเลยความเป็นเดทบวกชาริออตทนไม่ไหวแล้ว แฮงแมนด้วย <coughs> ทนรอคำตอบที่จะให้คุณกลับมาไม่ไหวแล้วนะคะ เขาจะต้องไปตามหาหัวใจ ไตหาหัวจาม ประมาณว่าแบบอยากให้คุณรู้ว่าเออเขาแคร์คุณจริงๆ และสิ่งที่เขาทำไปที่คุณไม่ชอบเนี่ย เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้คุณกลับมา ให้คุณเข้าใจว่าความรักของเขามันยิ่งใหญ่มากเหลือเกินน่ะ Chariot ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีกุม หมายเลขสิบหก หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด หมายเลขสิบสี่ หมายเลขห้า อยากบอกว่าเขาจะยอมนะ ไกลแค่ไหนก็จะมาง้อ มาขอโทษ มาให้คุณเข้าใจเห็นใจ แบบโปรดสงสารเขา อย่าทำร้ายเขาด้วยความเงียบ อย่าบล็อกเขาอีก ให้เข้าใจเขา อยากได้อะไรเขียน list ไปเป็นข้อๆเลย ต้องการอะไร แต่ตอนนี้หัวใจเขาจะสลายแล้ว เจ็บปวดเสียใจ ร้องไห้ นอนไม่หลับ แฮงแมนห้อยหัวแบบเนี้ย ทุกวันทุกวี่ ไม่อยากให้คุณจากไป เขาไม่อยากเสียคุณไปเลยค่ะ เขาทนไม่ได้ ทำใจไม่ได้ เขารักของเขามาเนิ่นนาน กาเลขนาดเนี้ย เขาต้องสู้ค่ะ ดูสิ ไพ่เดินทาง Chariot กับ Death ออกมาใบเนี้ย จะต้องสู้ ต้องเคลียร์ ไม่ยอม ไม่ให้ ไม่ให้ใครมายุ่งกับคุณ ประมาณนั้นนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ กรุบกริบ ทนส่องทนรอไม่ไหวแล้ว เขาจะติดต่อกลับมาวิธีของเขาแล้ว เขาจะไม่รอให้คุณ take action แล้ว เขาจะเดินทางมาเจอมาหามาง้อคุณนะคะ รอคำตอบ รอให้คำตอบเขาด้วยนะคะ happy happy นะคะ นางฟ้าไปจ็อกกิ้งก่อนนะ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในวันเสาร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ